สำหรับท่านที่สนใจเติมเงินเกม Diablo สี่ ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ถูกกว่าเติมเอง ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH อ่ะ เห็นใช่ไหมครับ นี่เป็นตัวละครใหม่ของผมเป็น Sorcerer ตอนนี้เลเวล ยี่สิบสี่ แล้ว ทีนี้ หลายคนถามนะครับว่าเก็บเลเวลใหม่อ่ะแบบว่าเก็บคนเดียวนะ ไม่ได้มีเพื่อนลากไปอ่ะ เก็บยังไงไวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ หลักๆนะครับ หลักๆนะ ผมไปทำ quest ต้นไม้ อย่างที่ผมเคยบอกอะว่าผมทำ quest ต้นไม้ แต่ว่าทำยังไงให้มันเร็ว ผมทำ quest ต้นไม้สลับกับการเล่น Legion Event นะครับ Legion Event เนี่ยจะมีทุกๆ สามสิบ นาที จะเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งในโลก เนี่ย มันเหมาะกับวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่สำหรับตัวละครที่เล่นเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็คือเล่นจบแล้วรอบหนึ่ง ถ้ายังไม่จบเนี่ยทำทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องมีม้านะครับ มันต้องมีการเปิด map พอสมควรมันถึงทำได้ อันเนี้ยผมจะวิ่งวิ่งทำ quest เก็บไปเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสาม Grim Favor นะครับ แล้วก็เก็บอย่างเงี้ยหนึ่ง Grim Favor ทีนี้ในระหว่างที่รอรอ Legion Event นะครับ ก็ทำไอ้ตัวนี้รอ เพราะว่า Legion Event เนี่ยบางครั้งนะครับ บางครั้ง Legion Event มันคาบเกี่ยวกับ quest ต้นไม้ด้วย มันจะได้มันจะได้ Grim Favor สาม ส่วนพวกนี้ก็จะได้ทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 ก็เหมือนกับว่าเป็นการฆ่าเวลานะครับเนี่ยครบร้อยแล้ว ครบร้อยถ้าครบร้อยเมื่อไหร่ ผมก็ไปเปิดตัวแท่นตัวนั้นนะครับ เอาสาม Grim Favor ส่วนตอนนี้ Legion นะครับ Legion Legion Event เนี่ย อีกแปดนาที Active อ่าเนี่ยเนี่ยผมได้ผมเจอละ
Grandfather was supposed to walk me home.
อ่านี่ครับ เห็นแล้วครับ Legion Event มาละ ถ้า Legion Event มาเนี่ย ให้เตรียมตัวเนิ่นๆ ไปแต่เนิ่นๆนะ เพราะว่าไปผิงไฟก่อน ผิงไฟแล้วมันจะได้อ่า buff อี เอ็กซ์ พี ครับ buff อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น หมดไว้เลยครับ แล้วก็ไป ส่วนการเล่นเนี่ย จะเล่นโลกหนึ่งโลกสองก็ได้นะ แต่โดย โดย โดยพื้นฐานผมแนะนำโลกหนึ่ง เพราะว่าในตอนที่เราเคลียร์ เคลียร์ monster หรือว่าเคลียร์ dungeon ด้วยตัวเองเนี่ย มันจะใช้เวลาน้อยนะ ไม่ต้องลำบากมาก ที่เหลือก็รอรออีเวนต์ Legion เริ่ม คือ Legion เอ่อ Legion Event เนี่ยมันจะ สามสิบ นาทีมาทีหนึ่งแต่ว่าในการในการนับนะครับในการนับนับรอบของมาใหม่เนี่ยเขาไม่ได้รอ ให้อีเวนต์จบแล้วก็นับใหม่ ก็คือพออีเวนต์มันเริ่มปั๊บเนี่ยเขาก็นับต่อละ แล้วในการเล่น Legion Event เนี่ยบางทีเราเล่นกันประมาณ ห้า นาทีหรือ หก นาทีนะครับ ก็หมายความว่าพอเราเล่นเสร็จปั๊บก็เหลือ ยี่สิบห้า นาทีมาละ มันจะมีมันมันจะมี ช่วงเวลาว่างเนี่ย ยี่สิบห้า นาทีมาใช่ไหม ตัดไป ห้า นาทีเราต้องมารอก่อนนะประมาณ สามถึงห้า นาทีใช้ใช้เวลาในการวิ่งอะนะอ่ะ วิ่งเพื่อเพื่อมายืนรอ buff ตัวแคมป์ไฟเนี่ยให้เต็มเต็มมันจะเต็ม สิบห้า stack นะครับ เอา อี เอ็กซ์ พี สูงสุด ก็จะเหลือเวลาให้เราทำนู่นทำนี่อีก ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาที ถ้าเราคิดจะลง dungeon อ่าของ quest ต้นไม้อย่างเงี้ยเพื่อรับ ห้า Grim Favor ตัวละครตัวใหม่เนี่ยลงดันทีนึงก็ใช้เวลาใกล้ๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ จะใช้เวลาตัวนั้นไปลงก็ได้ หรือว่าจะ เล่นแบบเก็บทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ ห้า อันก็ได้นะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีพอดี แล้ว Legion Event ก็จะมาใหม่ แล้ววนแล้วก็ลงอย่างเงี้ย มันจะเป็น loop ในการเล่นนะครับ เราจะเราจะไม่ว่างเลยอะไม่ว่างเลยถ้าเกิดว่าเรายึดกับ Legion Event นะครับ เพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ไวๆมากๆ อ่าเนี่ยเนี่ยครบ สิบห้า stack แล้วครับ ใช้เวลาประมาณนาทีกว่านะเออเราก็ต้องมาเตรียมตัวก่อน ผมไม่แน่ใจว่าโลกโลกสองนะนะ โลกสองเนี่ยจะมีมีคนเล่นอีเวนต์เยอะไหม ถ้ามีคนเล่นอีเวนต์เยอะแล้วเราสามารถเกาะๆไปได้เนี่ย เราจะใช้วิธีเล่นอีเวนต์ที่ โลกสองก็ได้นะครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี มันมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงแต่เพียงแต่ว่า ถ้านอกเหนือกิจกรรมที่เราไม่ได้มีใครให้เกาะๆไปเนี่ย monster มันจะแข็งมากแค่นั้นเอง อัตรา drop ของก็พอๆกัน ผมก็เลยเน้นเล่นโลกหนึ่งเป็นหลักนะครับ เน้นเล่นโลกหนึ่งแล้วก็กระโดดไปโลกสามแล้วก็สี่เลย เนี่ยครับจบละ ผมได้มา เนี่ยประมาณเลเวลหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ Legion Event มัน มันก็ นี่ไปเชื่อมกับตัว quest ต้นไม้นะ ผมก็ได้ได้ได้อีกสามแต้มนะครับ ทีนี้ผมก็เหลืออีกแค่ หนึ่งแต้มสำหรับ quest ต้นไม้ ก็น่าจะไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้นะครับนี่เดี๋ยวไปทำแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ Legion Event เขาดาวอีก ยี่สิบเอ็ด นาที อ่าก็หมายความว่าผมมีเวลา แค่ สิบห้า นาทีครับ ที่จะไปทำอย่างอื่น ซึ่งมันไวมากๆ
It is done.
อี พี สองหมื่นแปดพัน ก็เกินเกินครึ่งหนึ่งของเลเวลที่เราต้องใช้นะครับ ของ อี พี ต่อเลเวลที่เราต้องใช้ ถ้าบางครั้งที่ Legion Event มันขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราไม่เห็นพื้นที่นะ ก็แสดงว่ามันอยู่ในจุดที่เรายังไม่สามารถทำได้ ก็คือหลักๆเลยคือมันไปเกิดใน Stronghold ครับ ดังนั้นตัวละครใหม่ของเราเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะ ต้องไป เคลียร์ Stronghold
I cannot do that here.
แต่ละที่ให้มันเรียบร้อยด้วย หลังจากที่เดินเคลียร์ Stronghold บางจุดนะครับ บางจุดที่เราไม่มี quest Legion ขึ้นนะ ย้ำเตือนนะครับ ถ้าเกิดว่า Event Legion เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าเราไม่เห็นแสดงว่ามันซ้อนใน Stronghold ที่เราไม่ได้เคลียร์นะ เราก็ต้องวิ่งวิ่งไปหาดูว่าตรงไหนที่มันคาบเกี่ยวกับตัวตัว Legion กับ Stronghold ที่มันจะเป็นพิกัดเดียวกันนะให้เราไปเคลียร์ Stronghold นั้นไว้ อันนี้พอผมไปเคลียร์มาสอง Stronghold นะครับเลเวลยี่สิบเก้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตัว นี้
Not while I'm in town.
Legion Event ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเลเวลยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย มันจะยังได้ อี เอ็กซ์ พี ดีอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับ ไปก่อนล่วงหน้าเพื่อไปผิงไฟ มีมีเลเวลร้อยมามาช่วยทำ quest นะครับ <laughs> ซึ่งถ้าจะเร็วขนาดนี้นี่ผมคงไม่ต้องทำอะไรขี่ม้าตามเลยแล้วกันได้มาเกือบนะครับ เกือบเกือบเลเวลหนึ่งเกือบเลเวลหนึ่งจะจบเร็วมาก แต่ว่ารอบนี้ Legion นะครับไม่ไม่ไม่ได้นี่นะไม่ได้ไม่ได้มีอยู่ในของ quest ต้นไม้นะครับ ก็เลยไม่ได้สาม glim ผมก็ต้องไปหาสาม glim ต่อเพื่อไปส่ง quest ต้นไม้เนี่ยก็คงจะมาทำแถวๆนี้นี่แหละครับเนี่ยง่ายๆตรงนี้เนี่ยครับหลักๆการเก็บเลเวลสำหรับเล่นตัวใหม่นะครับเล่นเล่นตัวใหม่เล่นคนเดียว มันก็ไม่ได้ช้านะครับ นี่ก็แป๊บๆก็เลเวลจะสามสิบละพอเลเวลเราสูงขึ้นเราก็สู้ได้ง่ายขึ้นนะครับงั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ